ครับผม พอเฮาได้ดอกเห็ดแก่ที่บ่าวข้าวปุ้นบอกไปเบื้องต้นแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็สิเข้าสู่ขั้นตอนการผสมเชื้อเห็ดนะครับผม <coughs> มาเรียนรู้กันก่อนนะครับผม เชื้อเห็ดมีส่วนผสมอีหยังแน่นะครับผม อันดับแรกเลยที่ขาดบ่ได้นะครับผม ต้นกำเนิดของเชื้อราก็คือจากดอกเห็ดระโงกนะครับผม สองนะครับผม เจ้าปลวกนะครับผม ปลวกใหญ่ที่เฮาขุดตามโพนตามหยังนั่นนะครับ
ครับ
จะเป็นปลวกใหญ่เด้อ เนี่ย เอาเจ้า เอาด่างข้างในมัน
เอาแต่ด่างมันมา
แม่นครับ แล้วก็ส่วนผสมที่สามนะครับผม
ครับ
ข้าวสุกนะครับผม เป็นข้าวเจ้า ข้าวสวยที่หุงสุกนะครับผม ประมาณนี้เลย
โอ้ อาจารย์ข้าวปุ้น ครับ ใส่เป็นหม้อเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ เพราะว่าเฮาผสมเชื้อเห็ดหลาย บ่าวศักดิ์ศรีเบิ่งถังที่ผมเฮ็ดเชื้อติล่ะครับ
โอ้
จักเท่าใดถัง
ลาบซาบ
แม่นครับ
สุดพุ้นนะครับพี่น้องครับ
บัดนี้ส่วนที่สี่นะครับผมก็คือกากน้ำตาล
กากน้ำตาล
นะครับผม เป็นหยังคือต้องใส่กากน้ำตาลนะครับผม กากน้ำตาลนี่มีความหวานนะครับผม
ครับ
เป็นอาหารของจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อรานะครับ ข้าวนะครับผม มันจะมียีสต์นะครับผม หรือว่าพวกแป้ง
ครับ
นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นอาหารของเชื้อราเหมือนกันครับ ส่วนที่สี่ที่ผมว่าเจ้าปลวกนี่เป็นหยังคือต้องใส่นะครับผม เชื้อราตัวนี้จะเป็นเชื้อราไมคอร์ไรซานะฮะ 1 กิโล
1 กิโล
ประมาณครึ่งกิโล ครับ เจ้าปลวกอีก
ครึ่งกิโล
ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับผม บ่าวข้าวปุ้นมาเพื่อแบ่งปันนะครับผม แบ่งปันอีหยังนะครับผม แบ่งปันการเฮ็ดสูตรเชื้อเห็ดนะครับผม ที่ได้สัญญากับช่องบ่าวศักดิ์ศรีไว้แล้วว่าจะแบ่งปันสูตรเชื้อเห็ดนะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวข้าวปุ้นจะพามาเฮ็ดเชื้อเห็ดแบบจับมือเฮ็ดนะครับผม สูตรได้ผลแน่นอน 100% นะครับผม ก่อนอื่นเฮามาเรียนรู้กับดอกเห็ดก่อนนะครับผม
ครับ
สำหรับที่จะเฮ็ดเชื้อเห็ดนะครับผม มื้อนี้ก็คือเห็ดระโงกนะครับผม เด้อบ่าวศักดิ์ศรี
ครับ
โดยที่เฮาจะเพาะเชื้อนะครับผม แล้วก็เลี้ยงเชื้อกับไม้ยางนานะครับผม เป็นหนึ่งในไม้ตระกูลยางหรือว่าไม้วงยางนะครับผม เชื้อเห็ดที่จะเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดให้เห็ดเกิดได้นะครับผม ต้องลงเชื้อร่วมกับไม้ตระกูลยาง ไม้ตระกูลยางมีอีหยังแน่นะครับ มื้อนี้จะมาบอกพี่น้องนะครับผม มีหลายชนิดอยู่นะครับผม หนึ่งคือต้นยางนานะครับผม ที่คนนิยมปลูกนะครับผม สอง กะบาก เต็ง รัง ชาด สะแบง พะยอม ตะเคียน
โอ้
เป็นต้นนะครับ เอาคร่าวๆ เนาะ
ครับ
หรือว่าพี่น้องอยากฮู้ลึกกว่านั้นก็ไปเสิร์ชเบิ่งใน Google นะครับผม ว่าไม้วงยางมีหยังแน่นะครับผม เห็ดระโงกนะครับผม ดอกส่ำนี้นะครับ
ครับ
พอแกงครับ <laughs> แต่ว่าบ่ทันพอที่จะ
น้ำลายเหี่ยโยดๆ อยู่
เฮ็ดเชื้อนะครับผม ยังบ่ทันได้พอที่จะเฮ็ดเชื้อเนาะนะครับผม ดอกที่พอที่จะเฮ็ดเชื้อ อู้ มันก็เกิดหลายเด้เนาะ
โอ้ บ่าวศักดิ์ศรี เกิดหลายแฮง
อวกทวกอยู่นะครับผม
แม่น
นี่ก็ยังบ่ทันหลาย อุ้ย พี่ พี่ ยังเป็นไข่อยู่ก็มีเด้อ บ่าวศักดิ์ศรี เอเล่อยู่พุ่น แม่นครับ
พุ่นนะเนาะ
ย้ายไปฮอดพุ่นครับ
แม่นเบิดเลยพุ่นนะครับ
แม่น
ย้ายไปพุ่นนะ
ซ้ำนี่ยังเป็นไข่อยู่นะครับผม เชื้อราหรือว่าสปอร์เห็ดยังบ่ทันได้แข็งแรงเด้อ บ่าวศักดิ์ศรี นี่ดอกที่เฮาจะเอาไปเฮ็ดเชื้อได้จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ
โอ้
ที่เขาออกก่อน
ครับ
รุ่นนั้นนะครับ เขาจะออกเป็นชุดเป็นชุดนะครับ มา เดี๋ยวผมจะพาเก็บนะครับ ดอกรุ่นนี้นะครับผม เอาไปเฮ็ดเชื้อได้เลย โอ้ อาจจะบ่ได้ขามันเด้อพี่น้อง
ครับ
นะครับ สปอร์เขาจะอยู่ใต้ดอกนะครับผม ใต้กีบจังซี่นะครับผม เป็นแป้งนะครับผม ซ้ำนี่นี่พอดีกับเฮ็ดเชื้อเห็ดนะครับ
ครับ
ถ้าโรยกว่านี้นะครับผม สปอร์เขาจะถูกโรยออกไปแล้วนะครับ อาจจะเชื้อราหรือว่าสปอร์มันจะเหลือน้อยนะครับผม เดี๋ยวจะพาเก็บนะครับ จะเอาไปเฮ็ดเชื้อนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวจะพาจับมือเฮ็ดเลยมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปเบิดกลุ่มนี้เลย
มื้อนี้สูตรของอาจารย์ข้าวปุ้นที่เฮ็ดขายเฮ็ดแบ่งปันพี่น้องเฮาอยู่คู่มื้อนี่คือสูตรนี้เลยแม่นบ่
นะครับ แม่นครับ ที่ได้ผลแบบนี้เลยล่ะ โอ้ นะครับ สำหรับคนใดที่มีเห็ดตามโคกตามป่าที่เป็นเห็ดธรรมชาตินะครับผม สามารถเอาไปเฮ็ดได้เลย เดี๋ยวมื้อนี้จะพาบอกสูตรนะครับผมว่ามีอีหยังแหน่
ครับ
เฮาใส่อีหยังแหน่นะครับผม ในการผสมนะครับ
ตัวนี้เฮาต้องจ่งไว้บ่ครับ
ตัวนี้บ่ต้องจ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่งชุดตัวพุ่นนะครับ
โอ้ นี่จะจ่งชุดใหม่นี่
แม่นครับ
โอ้ ถ้าเฮาบ่เคลียร์บ่เฮ็ดหยังกับเพิ่นนี่ เพิ่นออกหลายชุดอีหลีเนาะครับเนาะ
แม่นครับ กะฤดูกาลเขาฮอดเดือนตุลาพุ้นแล้ว บ่าวศักดิ์ศรี
โอ้เก็บกันยาว
นะครับ แม่น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ฝนฟ้าของแต่ละเดือนแต่ละปีนะครับผม มันจะเริ่มจากพฤษภานะครับ ฮอดเดือนตุลา
ตุลา
แม่นครับ ไปนะครับผม ดอกเห็ดตัวนี้นะครับผม ปกติแล้วอยู่สวนบ่าวข้าวปุ้นบ่เพียงพอดอกนะครับผม ในการเฮ็ดเชื้อเห็ด บ่าวข้าวปุ้นก็ได้ไปสั่งจากป่าธรรมชาติมานะครับผมเทื่อทีละเป็นร้อยๆ
ครับ
โล หรือว่า 50 โลนะครับ ที่คนที่เขาเก็บเห็ดเขาจะเก็บมาให้เฮาได้นะครับผม แต่ผมก็ใส่หลายอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับผม อยู่จุดโรงเพาะเชื้อเลยพี่น้อง ไป ครับผม พอเฮาได้ดอกเห็ดแก่ที่บ่าวข้าวปุ้นบอกไปเบื้องต้นแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็สิเข้าสู่ขั้นตอนการผสมเชื้อเห็ดนะครับผม <coughs> มาเรียนรู้กันก่อนนะครับผม เชื้อเห็ดมีส่วนผสมอีหยังแน่นะครับผม อันดับแรกเลยที่ขาดบ่ได้นะครับผม ต้นกำเนิดของเชื้อราก็คือจากดอกเห็ดระโงกนะครับผม สองนะครับผม จาวปลวกนะครับผม ปลวกใหญ่ที่เฮาขุดตามโพนตามหยังนั่นล่ะครับ
ครับ
จะเป็นปลวกใหญ่เด้อ เนี่ย เอาจาว เอาด่างข้างในมัน
เอาแต่ด่างมันมา
แม่นครับ แล้วก็ส่วนผสมที่สามนะครับผม
ครับ
ข้าวสุกนะครับผม เป็นข้าวเจ้า ข้าวสวยที่หุงสุกนะครับผม ประมาณนี้เลย
โอ้ อาจารย์ข้าวปุ้น ครับ ใส่เป็นหม้อเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ เพราะว่าเฮาผสมเชื้อเห็ดหลาย บ่าวศักดิ์ศรีเบิ่งถังที่ผมเฮ็ดเชื้อติล่ะครับ
โอ้
จักเท่าใดถัง
ลาบซาบ
แม่นครับ
สุดพุ้นนะครับพี่น้องครับ
บัดนี้ส่วนที่สี่นะครับผมก็คือกากน้ำตาล
กากน้ำตาล
นะครับผม เป็นหยังคือต้องใส่กากน้ำตาลนะครับผม กากน้ำตาลนี่มีความหวานนะครับผม
ครับ
เป็นอาหารของจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อรานะครับ เขานะครับผม มันจะมียีสต์นะครับผม หรือว่าพวกแป้ง
ครับ
นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นอาหารของเชื้อราเหมือนกันครับ ส่วนที่สี่ที่ผมว่าจาวปลวกนี่เป็นหยังคือต้องใส่นะครับผม เชื้อราตัวนี้จะเป็นเชื้อราไมคอร์ไรซานะครับ มันจะมีราขาวๆ อยู่ในปลวกครับ
โอ้ นั่นน่ะ
แม่นครับ
ราขาวๆ เต็มไปเบิดเลยน่ะ
แม่นครับ อ๋อ เฮาจะเลียนแบบธรรมชาติไงบ่าวศักดิ์ศรี
ครับ
โดยพวกนี้มันจะไปกระตุ้นพวกจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อราด้วยกัน
ครับผม
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ข้อดีของจุลินทรีย์จาวปลวกที่เขาไปทำจุลินทรีย์จาวปลวก มันจะเฮ็ดให้ระบบรากของต้นไม้นะครับผม แข็งแรง แล้วก็แตกรากดี รากเดินดี
ครับ
พอรากมันเกิดหลาย รากฝอยมันเกิดนะครับผม เชื้อราพวกนี้ก็จะแล่นเข้าไปเกาะในระบบรากต้นไม้ มันจะไปกระตุ้นระบบราก แล้วก็เชื้อราตัวนี้เข้าไปเกาะ
ครับ
เข้าใจบ่
ครับผม
ประมาณนั้น
โอ้
มันถึงมีตัวนี้มาร่วมด้วย
ครับ
ครับ แล้วก็ต้นกล้าที่เฮาลงเชื้อเห็ดมันจะงามแล้วก็แข็งแรง นะครับผม มาเรียนรู้ถึงอัตราส่วนนะครับผม อัตราส่วนว่า
เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเนี่ยบัดนี้
เห็ดนะครับผม 1 กิโลนะครับผม
ครับ
เราต้องใช้ข้าวประมาณครึ่งกิโล
เห็ด 1 กิโล
ครับ
ข้าวครึ่งกิโล
แม่นครับ
ครับ
แล้วก็จาวปลวกครึ่งกิโล
จาวปลวกครึ่งกิโล
แม่นครับ แล้วก็
กากน้ำตาล
กากน้ำตาลประมาณ 50 ซีซี
บ่ใส่หลายเลยแม่นบ่ครับ กากน้ำตาล
บ่ใส่หลายครับ แก้วเป๊ก แก้วเหล้า แก้วเป๊กนะ
อ๋อ ถ้าคิดบ่ออกเอาแก้วเป๊กมาเลย
แก้วใหญ่เลยแม่ แก้วบักเขาเจ้าเป๊กใหญ่ๆ น่ะนะ
โอ้ 10 ออนซ์นั่นบ่
แม่นครับ ตัวนี้จะเป็นดอกเห็ดแก่ที่ผมซื้อมาจากคนที่เขาเก็บเห็ดในธรรมชาตินะครับ
ครับ
บ่าวข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรมเฮ็ดให้แบบนี้เลยเด้ครับ
โอ้
หลายๆ แบบนี้เลย
ครับ
แม่นครับ เห็นบ่ มันอุ้มหุ่มอยู่นี่
ต้องปั่นบ่ครับอาจารย์ข้าวปุ้น
บ่ต้องปั่นก็ได้ครับ เฮาขยำก็ได้บ่มีผลครับ
ขยำเอา
การปั่นหรือว่าการขยำมีผลค่าเท่ากันนะครับ เชื้อเห็ดก็ส่ำเก่าครับ เชื้อเฮาสิดีสิน้อยสิหลาย มันขึ้นอยู่กับปริมาณของดอกเห็ดที่เฮาผสม ว่าเฮาใส่หลายบ่
ครับ
ครับ คือจั่งอย่างบ่าวข้าวปุ้นนั่น ถัง 200 ลิตรนะครับ ผมสิใส่อัตราส่วนของเห็ดอยู่ที่ประมาณ 40 กิโล
โอ้
ครับ
หนาแน่นแฮง
นี่เห็ดตัวนี้นี่ประมาณ 60 กิโล บ่าวศักดิ์ศรี
ครับ
สิเฮ็ดได้อยู่ประมาณถังเคิ่ง
ประมาณถังเคิ่งเท่านั้น
แม่นครับ นี่
โอ้โห
นี่ กะละมังหนึ่งนี่ เอา สิเฮ็ดได้อยู่ประมาณถังเคิ่ง
โอ้โหเนาะ ได้บ่หลายตัวนี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ เดี๋ยวผมสิผสมให้เบิ่งนะครับผม นี่สมมุติว่าเห็ดตัวนี้เนาะ 1 กิโล
1 กิโล
ในนี่ เอาอัตราส่วนเห็ด 1 กิโล
โอ้ ตามที่พี่น้องเฮาที่สามารถเฮ็ดได้ เพราะพี่น้องบ่มีศักยภาพซื้อเห็ดหลายปานนี้เนาะ
แม่น บางคนอาจจะได้ในป่าธรรมชาติมากิโลหนึ่ง ครึ่งโล หรือว่า 2 โล
ครับ
ก็เอาไปหารอัตราส่วนเอา
ครับ
คำนวณอัตราส่วนเอา ตามที่ผมบอกอัตราส่วนมันจะง่าย
โอ้
ถ้าเฮ็ดเบิดนี่มันก็สิ
โอ้ จักสิผสมจังได๋ว่าซั่นวะ
มันสิเฮ็ดบ่แล้วง่าย
<laughs>
นะครับ ตัวนี้
ครับ
เห็ด 1 กิโล
ครับ
ข้าวสุก แม่นครับ
ครึ่งกิโล
ประมาณครึ่งกิโล ครับ
โอ้
ประมาณครึ่งกิโล นี่ครึ่งกิโลเนาะ
ครึ่งกิโลแล้ว
ครับ จาวปวกอีก
ครึ่งกิโล
แม่นครับ ครึ่งกิโลประมาณนี้
ครับ
ครับ ขยำ
ขยำ
นะครับ แม่นครับ
ขยำ ขยำสามอย่างนี่ซะก่อน
ใส่กันเลยครับ
โอ้
ใส่กันเลย
มีเห็ดระโงกมีจาวปวก
แม่น
แล้วก็มีข้าวสุก
ใส่กันเลย สามอย่างก่อน ครับ คร่าวๆ นะครับ
คร่าวๆ สมมุติว่าเข้ากันได้ดีแล้ว
แม่น อาจสิขยำให้ดีกว่านี้ก็ได้นะครับผม
ครับ
ทีนี้กากน้ำตาล ผมสิกะเอาเด้อครับ สมมุติว่าแก้วหนึ่ง อาจสิลวงแหน่จักหน่อย
ครับ <laughs>
50 ซีซี
ครับ
ครับ กะไปเลย 50 ซีซี นี่ประมาณนี้ก็จะประมาณแก้วหนึ่ง
50 ซีซี ประมาณแก้วหนึ่ง
ครับ
พออาจารย์ข้าวปุ้นเพิ่นเฮ็ดดูนะครับ เพิ่นก็
กระป๋องปลากระป๋องหนึ่ง
ถ้าบ่มีแก้วก็เอากระป๋องปลากระป๋อง
แม่นครับขยำเข้ากันอย่างนี้ครับ
ครับ อู้ หอมมาได้แบบนี้นะ หอมมันจะแซ่บ
เนี่ยครับ จะเข้ากันอย่างนี้ เขาเรียกว่าเลี้ยงจุลินทรีย์หรือว่าเลี้ยงเชื้อรา
ครับ
นะครับ ใส่อยู่ซ้ำนี่ละครับ พอเข้ากันดีแล้ว เอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้ เอาไปลงถัง
เอาไปลงถัง
แม่นครับ อ่ะ เดี๋ยวผม สาธิตให้ลงถังนี้เนาะ เพราะว่าถังนี้เฮ็ดแล้วแล้วครับ เดี๋ยวเอามาลงถังนี้
ตัวนี้คือสาธิตให้เบิ่ง
แม่นครับ
ถังนั้นเป็นถังเปล่าเนาะ บ่ทันได้มีหยัง
ใช่ ยังไม่มีอะไร เนี่ยครับ
ครับ
สมมุติว่าตัวนี้คืออัตราส่วน 1 กิโลเนาะ แต่ว่าอันที่จริงนี่บ่าวข้าวปุ้นต้องใส่ 40 กิโล
40 กิโล
ใช่ครับ
ครับ
เอาลงถัง
ครับ
ครับ แบบนี้แล้วก็ปิดฝาไว้ครับ
บ่ใส่น้ำบ่ครับ
ยังทันเพิ่งใส่
อ๋อ
ครับ ให้เชื้อราเขาตีเส้นใยขึ้นเส้นใยก่อนครับ โอ้ ใส่ถังควบแน่น
ครับ
ครับ แล้วก็ปิดฝา บางคนอาจจะเฮ็ดน้อยๆ นะครับผม ใส่พวกคุก็ได้ พวกถังก็ได้
ถังสี กระติกน้ำ
แม่นครับ ที่มีฝาปิด
ที่มีฝาปิด
เพื่อควบแน่น
โอ้
ให้มันเกิดความอบอ้าว เชื้อราเขาก็จะเจริญเติบโต
ครับผม
ปิดฝาไว้จังซี่ประมาณ 3 มื้อ
โอ้ ตั้ง 3 มื้อพุ้นนะ
แม่นครับ 3 วัน อ๋อ จากนั้นเราค่อยมาเปิดดูนะครับผม
ถ้า 3 วันมันสิเป็น
แม่น ประมาณนี้ นี่ 3 มื้อที่ผมเฮ็ด เรามาเปิดดู โอ้ ตัวนี้ผมใส่น้ำแล้ว
ครับ
มา 3 วันแล้วเราก็มาเปิด โอ้โห แล้วก็เติมน้ำอย่างนี้ครับ
ตอนนี้คือใส่น้ำแล้ว
แม่นครับ ใส่น้ำแล้ว บัดนี้อีกจักมื้อเฮาสิใช้งานได้
ครับ
นะครับผม อีก 7 ถึง 10 วัน
อีก 7 ถึง 10 วัน
แม่นครับ ตัวนี้คือใส่น้ำไว้แล้วประมาณได้ 2 มื้อ เอา ครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือทำไปแล้วประมาณ เติมน้ำไปแล้วประมาณ 5 วันมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยว นี่
ตอนตัวนี้เติมน้ำ 2 มื้อ แล้วก็ตัวนี้เติมน้ำ 5 มื้อ
แม่นครับ มันเริ่มจะตีใยขึ้น
บักหลายเด้อครับพี่น้องครับโอ้ย
นี่ครับ
นี่ นี่ นี่โอ้
ครับ
ขาวจนพูนเนี่ยนี่
แม่นครับ
โอ้ ราขาวนะ
เนี่ย
ครับ
เนี่ย
โอ้โห ครับ ดอกเห็ดล้วนๆ เลยครับ
เนี่ย ของเฮาจะบ่ได้ผสมอันนั้นหลายเด้ บ่าวศักดิ์ศรี เฮาจะบ่ได้ผสมกากน้ำตาล เพราะว่าดอกเห็ดของเฮามันหลาย
ครับ
ครับ เฮาเฮ็ดถังหนึ่ง 40 กิโลจังซี่ น้ำมันจะเป็นน้ำสีของดอกเห็ดในส่วนมาก จะมีแค่ เห็นบ่ น้ำมันจะเป็นเหมือนกากน้ำตาลแค่นิดหน่อย
ครับ
มันจะบ่แม่น มันจะไม่ดำน่ะ
โอ้
ครับ
ครับ
ของเราคือทำแบบคุณภาพจังซี่
ครับ
ครับ พี่น้องคนใดที่มีเห็ดในป่าหรือว่าเห็ดของสวนเจ้าของเกิดแล้ว สามารถทำเพื่อขยายเชื้อได้ ตามสูตรนี้เลย
ครับ
รับรองว่าได้ผล เห็ดเกิดคือจั่งบ่าวข้าวปุ้นไปถ่ายนั่นล่ะนะครับ นะครับ บ่าวศักดิ์ศรีมีหยังสิถามให้เอฟซีอีกบ่ จักหน่อยบ่ สอดแทรกความรู้
สอดแทรกเข้าไปในความรู้เนาะเฮาสิสังเกตได้จั่งใดว่าเห็ดที่เฮาหมักน่ะ
ครับ
มันเป็นเห็ดหรือมันบ่เป็นเห็ด
มันจะเป็นเชื้อแม่นบ่
แม่น
มันจะเป็นใยขาวๆ ขึ้นมาอย่างนี้นี่ เห็นบ่
ครับ
ตัวนี้เป็นฟองอากาศ ไม่ได้เกี่ยว ตัวนี้นี่ เห็นบ่ มันจะเริ่มเป็นใยครับ ขาวๆ
อ๋อ
แม่นครับ
ตัวนี้คือเพิ่นติดแล้ว เพิ่นมีแล้ว
แม่นครับ นี่มาเบิ่งถังนี่แฮงแต่ชัด นี่ถังนี่ อ๋อ เห็นบ่ มันจะขึ้น นี่เห็นบ่ นี่ครับ ตัวนี้มันแค่ยังไม่ถึง 7 ถึง 10 วัน ถ้า 7 ถึง 10 วันมันจะขาวเดินเป็นใยเต็มกว่านี้อีก
โอ้ จั่งสิสามารถเอามาใช้ได้
แม่นครับ สูตรก็บ่ได้ยากหยังมากมายเลยครับแค่เราเข้าใจแล้วก็อัตราส่วน
ครับ
แล้วก็เราผลิตแค่กี่วันกี่วัน
ครับ ครับ ถ้าพี่น้องเอาไปใช้เด้บัดนี้ เพิ่นจะต้อง สมมุติว่าเพิ่นเอาไปให้ใส่ขวดลิตรหนึ่งนี่ครับ เพิ่นต้องผสมจั่งใด
ลิตรหนึ่งคือผสม ถ้าสมมุติว่าเอาไปลงต้นกล้าแม่นบ่เอาไปลงต้นกล้า
ครับ
เอาตัวนี้ไป 1 ลิตร ต้องผสมน้ำเปล่า 1 ลิตรเหมือนกัน
1 ต่อ 1
เจือจางครับ เพราะว่ามันเข้มแฮง เฮาไปลงต้นกล้า บางเทื่อต้นกล้ามันยังบ่ทันได้แข็งแรงแม่นบ่ มันอาจจะสลบก็ได้ เพราะว่าเฮาใส่เพียวๆ
ครับ
บ่ได้ ครับ 1 ต่อ 1 แล้วก็ไปหยอดเลยครับจะสองรอบสามรอบ
ครับ
ก็แล้วแต่พี่น้องเฮาครับ หรือว่าต้นไม้ที่ลูกค้า โอ้ อันนั้นพี่น้องเฮาปลูกแล้วบ่เคยลงเชื้อ
ครับ
ครับ เฮาสามารถเอาไปลงแบบเพียวๆ เลย บ่ต้องผสมน้ำตัวนี้
โอ้ ต้นไม้ใหญ่แล้ว
แม่นครับ คือว่าบางคนปลูกไปแล้ว 3 ปี 4 ปี 5 ปีอย่างนี้ครับ ไปขุดเลยครับ ห่างจากต้นออกมาจักประมาณแขนหนึ่ง
ครับ
50 เซนครับ สับให้รากมันแตกครับ แล้วก็เทลงใส่ราก
อ๋อ บ่ต้องย้านเพิ่นตาย สับถืกฮากถืกหยังไปเลย
มันไม่ตายครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้
สับเลยครับ สับให้มันถืกฮาก ให้ฮากมันแตก เพราะว่าเชื้อราตัวนี้เขาจะได้แทรกซึมเข้าได้ ระบบรากใหม่ที่มันถูกตัดหม่องหั้นมันจะแตกออกมาใหม่ พอรากอ่อนแตกออกมาใหม่ เชื้อราวิ่งเข้าเกาะ
ครับ
ครับ ครับ
โอ้โหชัดเจนแฮงอีหลีเด้นี่
ประมาณนั้นเลย ครับ
มื้อนี้มานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าพี่น้องเพิ่นบ่มี สมมุติว่าเพิ่นบ่มีเห็ด
ครับ
เพิ่นอยากสั่งเชื้อเห็ด ช่องทางเฮาเป็นจั่งใดแหน่ในการสั่งจองเข้ามา
ช่องทางก็คือผมอยากให้เน้นเข้าไปที่เฟซบุ๊กนะครับผม เฟซบุ๊กบ่าวข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรม
ครับผม
นะครับ เบอร์โทรก็เบอร์โทร 061 มื้อนั้นเดี๋ยวให้
ครับ
แม่น บ่าวศักดิ์ศรีขึ้นให้ ผมจื่อบ่ได้ มันหลายเบอร์
เบอร์โทร 061
แม่นครับ
แม่นอยู่ดอก เดี๋ยวผมขึ้นให้ตั้งแต่ต้นคลิปเลย
ครับ
ครับ พี่น้องเฮาสิได้อันสั่งเข้ามาเนาะ
แม่นครับ ถ้าผู้ใดต้องการก็คือสั่งเข้ามา ผมเปิดรับออเดอร์แล้ว ตัวนี้จะส่งได้ประมาณวันที่ 5 มิถุนา
ครับ
ครับ เป็นหยังคือว่าวันที่ 5 มิถุนา เพราะว่าเชื้อมันบ่ทันได้เป็น ถ้าเชื้อมันบ่ทันได้เป็น หรือว่าเชื้อราบ่ได้แข็งแรงเต็มที่ ผมก็บ่อยากส่งออกไป
โอ้
ครับ ก็คือเน้นคุณภาพครับ
ครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้สิขาวจุนพูนแล้ว ก็ยังบ่สามารถที่สิส่งออกไปได้
มันต้องได้ตามกรอบเวลาที่ทางฟาร์มของเฮามั่นใจที่สุดครับ
ครับ
เฮาจะค่อยสิส่งออกไป
โอ้
ครับ
ในก่อนหน้านี้ผู้ใดอยากได้ก็สามารถโทรเข้ามาพรีออเดอร์ไว้ก่อนได้
ได้ครับ โทรเข้ามาพรีออเดอร์ไว้ก่อนได้ครับ ก็คือมาจองไว้ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าถังชุดนี้ที่ผมจะปล่อยวันที่ 5 นี่ก็คือ มันสิได้อยู่ประมาณห้าถัง
ครับ
ถ้าบ่ทันชุดนี้ก็คือรอถัดไปจากชุดนี้ แล้วก็รอถัดไปอีกเรื่อยๆ
โอ้ ก็สิเป็นเวลาต่อไปอีกเรื่อยๆ
ครับ เพราะว่าเห็ดเฮารันเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ตามที่ดอกเห็ดเฮามี ครับ เบิดแล้วเบิดเลย บ้านไร่สวนธรรมบ่มีการกรอกน้ำสาขาย ตามที่ลูกค้าหลายๆ คนเคยโทรมาล่ะ
<laughs>
บางคนโทรมาตั้งแต่ปีที่แล้ว บ่ได้ก็คือบ่ได้เลย
โอ้ เบิดละคือเบิดเลย
เบิดแล้วคือเบิดเลยครับ เพราะว่าเฮารักษาคุณธรรมของฟาร์มของเฮา รักษาชื่อเสียงที่เฮาสร้างมา
ครับ
นะครับผม บ่แม่นว่าผมจะเอาแค่ว่าจะเอาเงินพี่น้องอยากได้จั่งซั้น คันของผมบ่มีคุณภาพ หรือว่าของผมบ่มี ผมก็บ่อยากได้แนวนั้นครับผมอยากได้แบบมันโปร่งใส
บ่ปล่อย
ครับ ก็คือยิ่งลูกค้าได้ผลแม่นบ่ล่ะครับ ผู้หนึ่งเขาก็จะบอกต่อไปยังอีก 10 คน
ครับ
10 คนได้ผลเขาจะบอกต่อไปอีก 100 คน ส่ำนี้ผมก็ว่ากินบ่บกจกบ่ลงดอก
<laughs> แม่น แม่นครับเมื่อกี้ก็เพิ่งมีลูกค้าออกไปเนาะ
ครับ
อยู่ไพบึง
แม่นครับ
เขามาเมื่อกี้ครับ
โอ้ บ่าวศักดิ์ศรี อันนั้นหลวงพ่อเพิ่นเอาไปตั้งแต่ปีก่อน ออกเต็มเดิ่นวัดเลย เดี๋ยวผมสิส่งคลิปไปให้อันบ่าวศักดิ์ศรีเอาไปให้ FC เบิ่งเด้อ
ได้ ได้ ได้ครับ เดี๋ยวลงให้ FC เบิ่งนำเนาะ
แม่นครับ ของอันนั้นหลวงพ่อเพิ่นอยู่สังขะ อยู่สุรินทร์
ครับ
ครับ เกิดเป็นปีที่ 2 แล้ว ปีนี้งัดธรณีสงฆ์เลย
<laughs>
แม่ออกบ่เป็นตาอยู่
เดี๋ยวจะได้ตัดเป็นภาพอินเสิร์ตให้เนาะ
ได้ครับ ได้ ได้ นะครับ
โอ้ นี่ก็เป็นข้อมูลของอาจารย์ข้าวปุ้นนะครับ ที่ได้แบ่งปัน
ครับ
ความสำเร็จของเพิ่นน่ะ เพิ่นสำเร็จแล้วเพิ่นก็แบ่งปันให้เป็นบุญเนาะถือว่าเป็นบุญร่วมกันพี่น้องเฮา
แม่น ผมถือคติอีกอย่างหนึ่งคือ ยิ่งแจกยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งได้
ครับ
ครับ ผมมีความจุดหมายของผมคืออยากให้พี่น้องเฮาหันกลับมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับผม ใส่ใจเรื่องธรรมชาติ เรื่องต้นไม้ มันถูกตัดถางไปหลายพี่น้องเฮา ถ้าต่อไปอนาคตข้างหน้าเฮาบ่มีสิ่งแวดล้อมดีๆ นะครับผม ลูกหลานเฮาสิอยู่จั่งใด เรื่องอาหงอาหารนะครับผม เฮาสิน้อยลงสู่มื้อนะครับผม ต่อไปเฮาสิกินอิหยังกันนะครับผม ภาคการเกษตร ถ้าความสมดุลทางธรรมชาติมันน้อยลงนะครับผม เฮ็ดเกษตรซุมื้อนี้ผมก็ว่าเฮ็ดยากอยู่เด้ อากาศแปรปรวน ร้อนแหน่ แล้งแหน่ ท่วมแหน่ คือความสมดุลทางธรรมชาติมันบ่มี จุดมุ่งหมายก็คืออยากให้พี่น้องเฮาเอาไปขยายต่อ แล้วก็แบ่งปันกันออกไป ให้ธรรมชาติมันกลับคืนมาไวๆ นั่นคือความมุ่งหมายของผมอีหลีครับ
โอเค ก็ขอบคุณแทนพี่น้อง สามารถแชร์ได้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้สามารถแชร์ได้ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ได้หลายคนเนาะ ขอบคุณแทนเพิ่น เพิ่นก็อยากฮู้อยู่กัน มื้อนี้นะเปิดเผยแบบบ่มีปิดบังเลย
เบิดเปลือก
เบิดเปลือกของบ้านไร่สวนธรรมของอาจารย์ข้าวปุ้นมื้อนี้
ครับ
นี่ล่ะคือสูตรที่เพิ่นใช้แล้วก็ประสบผลสำเร็จอยู่พี่น้องก็ไปลองเฮ็ด
ครับ
ประสบผลสำเร็จได้คือเพิ่น เพิ่นก็ดีใจนำพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ข้าวปุ้นหลายๆ ที่ได้แบ่งปัน
ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจั่งมาอัปเดตรายละเอียดแล้วก็วิธีการเฮ็ดอิหยังต่างๆ อีกของบ้านไร่สวนธรรมให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณอาจารย์ข้าวปุ้นหลายๆ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ